เอออันนี้ออกมา
ปิดคดีเลยครับปิดคดีอะไรครับ
แกผู้ชายครับช่วยด้วยครับ
คุ้มครองพยานหน่อยครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคุณสองคนที่มาเป็นทนายเมื่อกี้จะเป็นพยานเท็จนะครับจะโดน
นั่นถูกต้อง
ด้วย
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงไม่บอกมึงไม่บอกกูหน่อยหรอ
ไม่
เอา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 
เดี๋ยวเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเป็น
เวลี่อยู่มังกรซอยพี่น้องหยุดนะ เดี๋ยวเหตุการณ์นี้ดีพี่เหนื่อยแล้วนะน้อง
อันนี้อันนี้เออคนที่มาเป็นทนายเมื่อกี้จะโดนสี่สิบนาทีนะครับให้การเท็จกับ
ตัวเลยครับตัวเลยครับตัวเลยครับผมโดนอะไรผมโดนอะไรผมผมโดนอะไรครับ ขอขอฟังเหตุผลได้ไหมครับพยาน
ให้ความเท็จไงครับ
ไม่ได้เป็นพยานครับผมเป็นทนายครับผมเป็นทนายครับ
ให้เบิกความเท็จนะครับ
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าพยานให้ความเท็จผม
มันโดนสองอันครับเป็นให้การเท็จกับพยานเท็จ
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ทนาย
แล้วคุณเป็นบุคคลหรือเปล่าครับ
ผมไม่ผมผมเป็นทนายครับ
อะไรวะเนี่ย
อยากรู้ไหมครับว่าเขาเป็นทนาย
เพิ่งใส่หูฟัง
ว่าเขาอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสาม
หนูเพิ่งใส่
ขออนุญาตตรวจค้นบัตรประชาชนนะครับ
สวย
มันอึดอัด เปิดให้หน่อย
ไม่ได้เอามาค่ะเป็นต่างด้าว
น้องหนูไม่ใช่ต่าง
โดน
ไม่น้องหนูร้อง
หนูคุย
จับเลยจับเลย
กับ
น้องหนูร้องเพลงชาติได้น้องหนูไม่ใช่ต่างด้าว
ฟังฟังครับผม
ใส่หูฟังใหม่ที่อยู่โรงพัก
เปล่าอยู่ไทย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
อะไรคือราดเนื้อ
ไม่มีพี่ไม่มีเลยอะ
อะไรครับพี่ฟังดีครับ
เดี๋ยวอะไรคือราดเนื้อ
อีไหมลี่อีจังเงามึงหยุดเลย
เดี๋ยวนะมันราดเนื้อนะครับไม่ใช่
มันมันเลื่อน
มึงหิว
หนูไม่ได้ราดเนื้อบอกว่าชาติเชื้อไทยครับ
ผมได้ยินราดเลือด
พี่
พี่พี่เขาร้องต่อให้เขาร้องต่อคุณคุณร้องต่อได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลดเดี๋ยวลดเวลาให้เดี๋ยวลดเวลาให้ลองลอง
โอเคไหมลี่เอาแบบเอาแบบที่พี่สอนไง
ใครมีข้าวไหม
มานี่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 
เมลี่เมื่อวานพี่สอนว่าให้น้องร้องเพลงชาติจะใดฮะน้องบอก
ครับขอนะครับขอขอแพทย์คนหนึ่งครับขอแพทย์
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวประกาศ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
รวมเลือด
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนไม้รักสามัคคีไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขีสละเรือทุกยาเป็นชาติพี่ทะเลประเทศไทยทวีมีชัยชโยถูกไหมครับ
เขาตกเขาตกไปคำนึงนะ
อะไร
คำไหนครับคำไหนคำไหนครับ
หนูบอกผัดไทยครับ
บอกว่า ประเทศไทยทวีมีชัยชโยครับ
ประเทศไทย
พี่เราเราเราจบเราจบคดีเลยก็ได้พี่
คือคือถ้าท่องก็ก็เป็นภาษาไทยครับแต่อันนี้คือร้อง
ใส่หูฟังมาอะไรวะเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้หรือเปล่า
เพลงชาติ
ก่อนหน้านี้เสียงดังกันแบบนี้ป่ะ
เรือนะครับมีแต่อะไรครับ
อ่ะจะเอาแบบไม่มีทำนองไหมครับ
พี่อย่าลืมปรับ
ทำนองไหมครับ
ปรับคนเสื้อขาวด้วยนะเขาก่อก่อความไม่สงบตรงตรงที่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้
จะเอา จะจะจะเอาแบบไม่มีทำนองไหมครับจะเอาแบบไม่มีทำนองไหมครับ
ห้าพัน
อะไรนะครับ
จะเอาแบบไม่มีทำนองไหมครับเดี๋ยวร้องให้ฟัง
แต่แต่ว่าก็โดนปรับเดิมนะจะร้องจะร้อง
ไหนไหน
ร้องใช่ไหม
ไหนไหนบอกว่า
หูจะแตก
ก็ลดเวลาไงครับ
ลดให้ห้านาทีนะแต่ว่า
อ่ะอีกอีกห้านาทีได้ไหมล่ะหนูขออีกห้านาทีได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมแล้วหนูติดข้อหาอะไรหนูยังไม่ได้ไปจกปูนเลย
แล้ว ให้พยานเท็จไง
เพนครับ
พี่ซิลิน
หรอ
ความเท็จด้วยครับเมื่อกี้
ให้การเท็จแล้วก็เป็นพยานเท็จด้วย
ไม่เตรียมกับกูก่อนนะไม่เป็นแต่มึงไม่บอกกูก่อนมึงโดนเรื่องอะไร
พี่พี่ทำคดีพี่ทำคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยนะ
ไม่บอกก่อนนะเฮ้ย
นั่นน่ะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้
แล้วแล้วถ้าหนูร้องเพลงชาติน้องหนูจะได้ลดเวลาด้วยไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้ย
เอางี้เดี๋ยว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 หนูท่องเพลงชาติให้ฟังแบบชัดๆนะโอเคไหมจะได้รู้ว่าหนูไม่ได้เป็นต่างด้าว
ไทยนั้นหรือเปล่าเลยร้องได้เนี่ย
อะไรนะครับ
โอ้ยโอ้ยอย่าเปิดตู้นะอย่าเปิดตู้อย่าเปิดตู้
อยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ
หมอครับหลอดหลอดหมดครับหลอดหมด
ออกไปอยู่ทางนู้นครับไปอยู่ทางนู้นนี่หมดครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเฮ้ยคนนี้
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยจับจับเดี๋ยวเขาหนีจับนู่นนู่นนู่นหนีออกไปแล้วนู่นนู่นคนนู้นไปจับมามาเอาคนนี้ไปด้วยนี่เหมยลี่นี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปไล่เคสด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้
พี่พี่ป๊อกพี่ทำคนนี้หน่อยดิ
แล้ว รู้ไหมตอนที่ไปโรงพยาบาลน่ะ คือภาพหนูอ่ะมันใสไปหมดเลยเว้ย เดี๋ยวดูให้ดูภาพ คือมันมองไม่เห็นอะไรเลย คือแมปมันไม่โหลด
ได้ไหมได้ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
อยู่ในสอนอไงมึงไปไหนเนี่ย ให้กูมาโดนแท้ๆ ให้กูมาทำไมเนี่ย
ครับ
อยู่ให้ดู ตอนอยู่โรงพยาบาล
ขอบคุณครับ
ไม่มีพี่
เนี่ย
พี่ขอซื้อคนนั้นดิพี่
มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนอยู่โรงพยาบาลน่ะ มันใสโล่งไปหมดเลย
อีจุ
เอาเอา
เอาอะไรเอาอะไร
ไม่ทำอะไรผิดเลย
เห็นแต่คนเดินกลางอากาศ
คีจุเบเบคีจุตาลาลา
ตลอด
อะไรเฮ้ยคุณตำรวจปล่อยหนูได้แล้วหนูไม่อยากอยู่ในนี้หนูหายใจไม่ออก
ตลอมีครับตลอมีเอาไหม
เอาครับเอาเอา
คุณตำรวจ
กระเป๋าหกสอง
เดี๋ยวให้ก็ได้ครับ
ข้าวยัง
หนูหายใจไม่ออก
อะไรครับ
โอ้โวยวายแท้หรอ
ไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับ คนนี้ก็ให้ละ
โอเคน้องพี่กำลังเคลียร์คดีใกล้เสร็จแล้ว ได้
ไม่ครับพี่ดันมิว
ได้
ไปไล่เค้กกันไหม
เธอได้ยัง
ได้แต่ว่าขอเคลียร์คดีตรงนี้
ยังเลยพี่รามพี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พี่
เลขเลขเลข
เลขนี่พี่เลขสาม
แมปหนูมันไม่โหลดทุกคน
จัดการแล้วคุณ
แล้วหนูว่าไม่ได้ใส่หูฟังอะไรเลยนะ
มี
เพิ่งมาใส่หูฟังตอนเมื่อกี้เนี่ยได้ยิน
มีค่าเสียหาย
ใส่หูฟังปุ๊บแล้วก็ได้ยินตำรวจ
ไม่มีไม่ให้
พูดว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่พูดอะไรก็เลยงงว่าต้องพูดอะไร
เป็นใครคะเนี่ย
ไปครับ
เป็นใครคุณตำรวจคะคุณตำรวจ
พี่ทำอะไรไม่จั
ตำรวจคุณตำรวจฟังหนูหนึ่งคน
เอ้ยแต่แต่คนน่ะเห็นเห็นคนลอยกลางอากาศก็เลยเข้าไปปั่น
หกสองแปด
อันนั้นน่ะเห็นแต่ว่ามันไม่เห็นแมปเฉยๆแต่เห็นเห็นคนแบบลอยอยู่กลางอากาศ
โอเคขอบคุณครับได้แล้วครับ
ที่เดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้ครับ
โอเคจัดไปครับฝากด้วยครับคุณตำรวจ
ขอบคุณมากครับเงินเงินเงินเข้าแล้วครับขอบคุณมากครับ
สังคมนะครับอย่าให้คนไม่อยู่ในสังคม
อย่าห้าวนะครับที่หลังอย่าห้าวนะครับอย่ามาต่อยผมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับตาเขียว
แล้วโดนจับเรื่องอะไรเนี่ย
ฮัลโหลเออเรื่องของมึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงซีรินมันออกไปแล้วมึงไปหาซีรินก่อนโทรหามัน
คือหนูอาจจะไปนอนเตียงก็นอนไม่ได้เนี่ยเลื่อนรถ
คุณตำรวจ หนูไม่ผิดอะไรเลย คือหนูไม่รู้จักใครเลยเมื่อกี้หนูโดนยัดเยียดให้มาเฉยคือหนูเป็นคนบริสุทธิ์หนูเป็นประชาชนใช่หนูไม่รู้จักใครใช่ค่ะมาด้วยกันก็เขาบอกว่าพี่สาวมากับหนูหน่อยเขาพูดแบบนี้สองคนนั้นเขารู้จักกันแต่หนูไม่รู้จักพวกเขา
คนหนึ่งเจอไหมอ่ะ
ล่าสุดเรา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันในในคุก
ไม่เอาค่ะหนูไม่ได้ผิดอ่ะคุณตำรวจอ่ะต้องมีความยุติธรรมนะไม่งั้นหนูไม่ยอมหรอก
ก็คุณมากันสองคนไง
เพื่อนคนไหนครับ
ก็เขาชวนหนูมาเขาบอกพี่สาวขอขอติดรถมาหน่อยแล้วเขาให้หนูเข้ามาคุณตำรวจต้องรับฟังหนูนะ
หนูอยากไปย้อนดูเลยว่าก่อนหน้านี้คือเสียงดังมากไหม
แป๊บนึงครับ
แบบก่อนหน้านี้เขาบทสนทนาอะไรขึ้นหนูไม่ได้ยินหนูไม่ได้ใส่หูฟังไงหนูคุยโทรศัพท์
แป๊บ ตอนนี้ผมไมเกรน
หนูผิดอะไรคะหนูนี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ
ผมไมเกรนขึ้นครับใจเย็นครับตอนเนี้ย
เหมยลี่นมนมผงใช่ไหมเดี๋ยวประกาศให้
อืมอืมอืม
โอเคโอเค
หนูผิดหวังอ่ะ
นี่จับจับเขาทำไมอ่ะเนี่ย
เมื่อกี้มี
หนูยังไม่ผิดอะไรเลย
ประกันตัวหนูขอคุยกับพ่อหนูหน่อยได้ไหมหนู
พยานนะครับ
จับจับยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
อ้าวพูดได้แล้วเหรอครับเนี่ย
ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีโดนตำรวจจับ
อันนี้โทรเรียก
เมื่อกี้ไม่พูดอะผมถามอะ
ไม่ได้ยินครับเพิ่ง
ไม่ได้ยินอะไร
ตอนที่มาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋องั้นคุณรอนั่งรอเลยกันละกันครับ
อ้าวแล้วโดนเรื่องอะไรอ่ะ
มีอยู่แล้วเพราะว่าโทรไปหาทนาย
นั่งรอเลยครับคุณอะนั่งรอแบบใจเย็นๆเลยครับ
โอเคครับ
พอลี่ได้กี่คนล่ะได้ไหม
ฮัลโหลพี่ทำอะไรผิดมาเนี่ย
นั่งนั่งนั่งรอเลยครับนั่งรอเลยครับ
นั่งกินน้ำไม่ชื่นใจเลยครับ
พี่ติม
หนูยังไม่รู้จักใครเลย
ยังไม่
นั่งรอเลยครับ
เลย
คือพี่ติม
พี่ชื่อติมเหรอคะ
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
นั่งรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแพทย์เรียกตัวครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปห้อง
อะไรพวกหนูไม่ได้บ้าซะหน่อยบ้าคุณตำรวจนั่นแหละเป็นบ้านะหนูไม่ได้บ้า
หูบอดเหรอ
นั่งนั่งเก้าอี้นั่งบน
นั่งเก้าอี้ครับไม่ไม่นั่งพื้นครับนั่งเก้าอี้
มันจะมาบังคับอะไรครับสิทธิเสรีภาพเนาะ
คืออย่างนี้
คุยกันไปครับทำความ
กัปตัน ก็คือว่า
รู้จักกันไป
ทำความรู้จักกันไปก่อนนะครับ
ชื่อแคนการูค่ะ เราไม่รู้จักกันจริงๆนะเห็นไหมคุณตำรวจหนูชื่อแคนการูอ่ะ
อีแคนแคน
หนูไม่ผิดอะไร
ฟัง
มึงเป็นอะไรกูชื่อจิงโจ้กูชื่อแคนการูพี่เป็นใครพี่ช่วยมาสอนอเนี่ยหนูยังไม่ผิดอะไรเลยเนี่ย
แล้วคือคือเรียกมึงเรียกกูคือเหมือนสนิทกันมากมากเลย
โอ้โอ้ขอโทษค่ะพี่สาว หนูชื่อแคนการูค่ะพี่ไม่ได้ชื่อกัปตัน
นิดนึงค่ะน้องมารยาทนิดนึงนะ
อุ้ยหูคือมึงแรงนะเมื่อกี้
อ้าวน้องในบอกว่าเราไม่รู้จักกันไงอ้าวน้องพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คุณตำรวจ
นี่ปัญหาอยู่ที่ผู้หญิง
เห็นไหมเขาข่มขู่
ชุดขาวคนนี้เลย
คือเขาข่มขู่ให้เขาข่มขู่ให้หนูแบบโดนอะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือเขาเป็นคนขับรถไปชนผู้ชายที่แบบ
ยังไม่ได้ขับรถเลย
อยากขับ คือหนูบอกแล้วว่าอยากขับซิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแบบโดนรถชนเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวตายนะ แล้วเขาก็ขับซิ่งไม่ฟัง ทีนี้มันก็เลยพลาดไปโดนผู้ชายคนนั้นที่ใส่หนวดอ่ะ แล้วทีนี้
สุดๆแล้วยอมรับแล้วใช่ไหม
แล้วทำไมไม่ยอมรับตั้งแต่ตอนแรกครับ
ครับครับ
ให้หนูยอมรับอะไรก็เขาว่าล้อหลอกหนูคุณตำรวจ
อยู่ข้างบนไหน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วคือพี่ไอติมนั่นแหละขับชนแล้วทีนี้เขาก็ไม่พูดเขาก็เงียบ เงียบมากให้หนูรับผิดคนเดียว แล้วหนูจะไปยอมรับทำไม
แล้วทำไมไม่ไม่บอกไม่รู้จักกันครับตอนแรก
ไม่ก็คือหนูกลัวคือหนูไม่เคยเข้าคุกเลยพ่อหนูก็ไม่เคยให้หนูติดคุก
ตำรวจ
หนูก็กลัวหนูคือหนูมาคุกครั้งแรก หนูไม่โอเคมากมากๆเลยคุณตำรวจแล้วหนูติดคุกพ่อหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนถ้า
วันวันมา ติดแต่ อยู่แต่
ถ้าบ๊าหนูรู้ว่าหนูว่าเป็นทำตัวเป็นเด็กสัมมาเลเทชั่วเนี่ยเขาก็ต้องเสียใจ ใช่ไหมเนี่ยแบบว่าทำไมหนูถึงติดคุกเพราะเพราะป๊าป๊าหนูส่งไปเรียนหนังสืออ่ะแล้วหนูอะกูไม่ได้
แล้วบทตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
คุกเออแล้วไอ้พี่คนเมื่อกี้มันก็เสียงดังแข่งกับหนูทุกคนเลยหนูก็กลัวมัน เอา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 อย่างงี้คุณตำรวจเขาก็คือ เอาไอ้อย่างกับเอาอะเขาก็เอาเอาเอาไม่อยู่เนอะหนูก็หนูก็ตกใจคือหนูทำยากอย่างมาถูกเลย เขาเสียงดังใจหนูดูตกใจหนูเป็นฝ่ายโดนกระทำด้วย เขาข่มขู่หนูด้วยเสียงหนูก็เลยแบบกล้าอู้อย่างอีกเลย
ครับ
พี่ครับ พี่มีวุ้นแปลภาษาไหม
ไม่ค่ะเรียกเรียกหรือเปล่า
สรุปที่พูดที่พูดมาเมื่อกี้
คุณเหมยหรือเปล่า
ตำรวจไม่ได้ฟัง
ไม่ใช่ค่ะ ชื่อกะละแม
ขออนุญาตดูบัตรประชาชนหน่อยนะครับ
มาแทนเหมือนน้องเหมยลี่นมผงค่ะหนูชื่อกะละแม เป็นพี่สาวเขาเหมยลี่ไปแล้วค่ะ
หนูเป็นพี่สาวเขา
ตอนนี้คุณเหมยมาสนอนะครับ
ตัวนั่นแหละตัวเป็นคนขับชน
ยังไม่
นิสัยบดี
เลย
หลักฐานกับมีคือเห็นคาตา
อันนี้ใครอ่ะพี่ชรินคนนี้เหรอที่ขับชน
ยังมาติม
ชื่อ
คุณซับค่ะ
ยังมาตอยเหรอ
ยางมาติม
หายไปไหนมา
ชื่อยางมาติมไม่ใช่ยางมาตอย ยางมาตอยมันไปแล้วอันนี้มันยางมาติม
ซีรีนทำอะไรตรงนั้นน่ะลูก
เห็นไหมหนูเขาคุณครูเขาก็มาดูหนูติดคุกเนี่ย หนูอายหนูไม่อยากติดคุกคุณครูก็ไม่เห็นเรื่องเขาไปฟ้องพ่อหนูทำยังไงอะ
เขาเป็น
เออคุณตำรวจอะแล้วก็ไปฟ้องพ่อหนูคุณครูหนูก็มาดูนะเนี่ยหนูไม่โอเคเลยคุณตำรวจ
คุณหมอเขาเป็นคุณหมอ
แล้วหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ใดล่ะทีนี้
อันอันนี้คือให้น้องเหมยลี่มาทำอะไรคะ มาทดีมาแทนน้องเหมยลี่ค่ะ
ถ้าพ่อหนูว่าหนูไปติดคุกอะพ่อหนูก็จะเสียใจแค่ไหนคุณตำรวจคุณคุณตำรวจก็ดูบ้าง ไอ้ที่ลินน่ะลูกไอ้วาวติดคุกเนี่ยหนูโดนเพื่อนล้ออีก ไอ้คุกไอ้คุกอย่างนี้
พี่อัน อันนี้อันนี้เขาเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาโดนบีบบังคับมาเขาบอก ใช่ใช่ใช่เขาโดน
ไม่ใช่เมื่อกี้หนู panic ค่ะ มันหนูหนูบอกตำรวจไปแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจเลยว่าหนูอยู่ที่แคบไม่ได้ อันนี้หนูไม่ผิดนะตรงเนี้ย
ได้แหละนี่มาอยู่ตรงนี้งั้น
แพ้
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับ เรียกเรียกเหมยลี่น้องผมมาทำไม
ใช่ ใช่เขาโดน
คุณตำรวจคะเรียกเหมยลี่น้องผมมาทำไม น้องผมไปแล้วพอดีหนูมาแทนน้องเหมยลี่
เอาพี่ พี่มาอยู่ใกล้ทำไม
ฮัลโหลครับตำรวจเรียกหนูมาเรียกเรียกน้องเหมยลี่มาทำไม
ช่วยหนูด้วยหนูไม่ได้ย่าอย่างเลยเขาจับหนูมา
ไปทำอะไรมา
เรียกมาทำไมอ่ะคะ
พี่
หนูไม่ได้ย่าอย่างเลยพี่อย่าไปฟ้องพ่อหนู
เอออันนี้หลบ หนีนะคะ
นะหนูอายพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้หลบหนีค่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าอยู่ในสอนอครับโดนอันนี้โดนมีคดีความแล้วแล้วก็ยัง
ไม่มี
หนูไม่ได้อยู่ที่นี่
พี่น้ำชาช่วยหนูด้วย เขาจะจับหนูคดีหลบหนีอะไรก็ไม่รู้
เขาชื่อหมอพีท
อ้าว
ไม่มีค่ะ หนูเป็นทนาย หนูไม่ใช่พยานค่ะ หนูเป็นทนายค่ะ
คนตำรวจ
เออเออเอออีนี่มันก็โกหกครับคุณตำรวจ
พี่สาวเป็นใครเนี่ย
มันก็เป็นเพื่อนดูนี่แหละครับ
ด้วย
ตำรวจมันมาด้วยกัน
ไม่รู้ ค่ะหนูไม่หนูไม่รู้จักเขาเลย
ถ้าจะโดนจับก็โดนให้หมดเลยครับ
ขออนุญาตเช็คบัตรประชาชนอีกรอบนึงนะครับ
ใช่ค่ะหนูชื่อกัปตันไฮเซนเบิร์ก
กับตันไฮเซนเบิร์กเห็นไหมครับหนูหูชื่อมัน
เขาพูดตามหนูเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อโอเค อันนี้อันนี้น่าจะไม่รู้จักจริงนะครับ ดูทรงเพราะว่าไม่ได้นามสกุลนมผง
ใช่ค่ะ ใช่
เฮ้ยมันแบบได้เป็นนามสกุลเดียวกันมันก็หู้จักกันได้
หนูไม่รู้จักค่ะคุณตำรวจหนูมาที่
หนูมี
เพื่อนแค่คนเดียว
อยู่ในนั้นครบเลย
ไม่มีเขารูป
เบอร์อย่าง
คนแปลกหน้า
ครับเดี๋ยวดูส่ง
เอ้ย
คนแปลกหน้า
ตำรวจเรียกหนูมาทำไมคะนี่ น้องหนูไม่อยู่แล้วหนูมาแทนน้องหนูชื่อกะละแม
หมอไม่เกี่ยวนะ
เช็คบัตรประชาชนหน่อยนะครับ
อะไรอะไรคะมึงชื่อมาคิน
โอเคเหมอรี่เพราะว่าตอนแรก
มา คินค่ะมาคินค่ะมาคินชื่อมาคินค่ะ
โอ้ยคุณเหนื่อย
ชื่อมาคินอ้าวตำรวจต่อยประตูทำไมคะเดี๋ยวประตูพังโอ้โห เดี๋ยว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 ซ่อมให้ค่ะเดี๋ยวซ่อมให้ไม่เป็นไร
หมามุ้ยหนูอย่าเป็นเด็กดื้ออย่าเอาหัวโขกตำรวจ
แล้วจับหนูมาทำไมเนี่ยเรียกหนูมาทำไม
เอ้ย
เอ้ยเรียกมาคินมา เรียกเหมยลี่มาทำไม
อันนี้ใครอ่ะ
ฟังครับอ่ะ
เรียกเรียกมาทำไมคะเรียกมาทำไม
ทุกคนฟังครับอ่ะคดี
ค่ะฟังอยู่ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
อ่ะคดีนี้ผม
คดีอะไรคะชื่อ
เคสให้ครับ
โอเค
หนูมาติดคุกแล้วหนูก็อายขายขี้หน้าแล้วพ่อหนูจะได้ภูมิใจว่าลูกหนูเป็นคนดี
ไปไปต่อเว้ยไป
เปิด
แล้วก็คนเอาคืน
ทีหลังอย่าไปทำอีกนะเข้าใจไหม
ฮัลโหลครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งไปครับ
เข้าใจละ
อย่าเพิ่งไปครับ อันนี้เราทำลายทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ยเราต้อง
ไอ้เหี้ย
เลย
เขาจะเอาผมแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมเห็น
ไม่ไม่ไม่ตำรวจตำรวจดู เดี๋ยวซ่อมให้ นี่ซ่อมแล้วค่ะ ซ่อมแล้วซ่อมแล้วนะคะ
ฮัลโหลพี่ข้างนอกกระจกแตกไหมครับหนาว
เดี๋ยวนี่นี่ซ่อมค่ะซ่อมค่ะซ่อม
ตรงนี้ถีบกันถีบกันหมดเลยคนตำรวจจับใหม่เลย
โอ้ยหนูเหนื่อยแล้วหนู
ปล่อยแล้วไม่ไปเดี๋ยวผมจับต่อนะไม่ไปผมจับต่อนะ
หนูโพใบไม้อยู่
อ้าว
หนูจะตายภายในห้าสี่สาม
ไปเร็วหนูไปกินข้าวหนูก็ตายแล้วเนี่ย
อ้าว
ฮัลโหลเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมปะ
เอาศพไปไหนอะให้กูดิ
มึงทิ้งเพื่อนรักนะไอ้เหี้ยนี่
อะไร